ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันสูงสุด ตอนที่สี่สิบหกจากพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายคาถาธรรมบท จิตวรรคที่สามว่าด้วยการฝึกจิต ข้อสิบสาม คาถาที่หนึ่งชนผู้มีปัญญาย่อมทำจิตที่ดิ้นรนกลับกลอกอันบุคคลรักษาได้ยากห้ามได้ยากให้ตรงดุจช่างศรดัดลูกศรให้ตรงฉะนั้นจิตนี้ในวงเล็บอันพระโยคาวจรยกขึ้นจากอาลัยคือกามคุณห้าแล้วซัดไปในวิปัสสนากรรมฐานเพื่อละบ่วงมารย่อมดิ้นรนดุจปลาอันพรานเบ็ดยกขึ้นจากที่อยู่คือน้ำแล้วโยนไปบนบกดิ้นรนอยู่ฉะนั้น คาถาที่สองการฝึกจิตอันข่มได้ยากเป็นธรรมชาติเร็วมักตกไปในอารมณ์ตามความใคร่เป็นการดีในวงเล็บเพราะว่าจิตที่ฝึกแล้วย่อมเป็นเหตุนำสุขมาให้คาถาที่สามผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตที่เห็นได้แสนยากละเอียดยิ่งนักมักตกไปในอารมณ์ตามความใคร่ในวงเล็บเพราะว่าจิตที่คุ้มครองไว้ได้เป็นเหตุนำสุขมาให้คาถาที่สี่ชนเหล่าใดจากสำรวมจิตอันไปในที่ไกลเที่ยวไปดวงเดียวไม่มีสรีระมีถ้ำเป็นที่อาศัยชนเหล่านั้นจะพ้นจากเครื่องผูกแห่งมาร คาถาที่ห้าปัญญาย่อมไม่บริบูรณ์แก่ผู้มีจิตไม่มั่นคงไม่รู้แจ้งซึ่งพระสัทธรรมมีความเลื่อมใสอันเลื่อนลอยภัยในวงเล็บความกลัวย่อมไม่มีแก่ผู้มีจิตอันราคะไม่ซึมซาบมีใจไม่ถูกโทสะตามกระทบละบุญและบาปได้ตื่นอยู่คาถาที่หก ในวงเล็บบัณฑิตรู้จักกายนี้อันเปรียบด้วยหม้อกั้นจิตอันเปรียบด้วยนครพึงรบมารด้วยอาวุธคือปัญญาพึงรักษาความชนะที่ชนะแล้วและพึงเป็นผู้ไม่ติดอยู่คาถาที่เจ็ด ไม่นานหนอกายนี้จากนอนทับแผ่นดินกายนี้มีวิญญาณไปปราดอันบุคคลทิ้งแล้วราวกับท่อนไม้ไม่มีประโยชน์ฉะนั้นคาถาที่แปด จิตซึ่งตั้งไว้ผิดแล้วพึงทำเขาในวงเล็บบุคคลนั้นให้เลวทรามยิ่งกว่าความพินาศฉิบหายที่โจรเห็นโจรหรือคนจองเวรทำในวงเล็บแก่กันนั้นในวงเล็บเสียอีก คาถาที่เก้ามารดาบิดาก็หรือว่าญาติเหล่าอื่นไม่พึงทำเหตุนั้นในวงเล็บให้ได้แต่จิตอันตั้งไว้ชอบแล้วพึงทำเขาให้ประเสริฐกว่าเหตุนั้น จบจิตวรรคที่สาม วรรคที่สามจิตวรรควรรณนาคาถาที่หนึ่งเรื่องพระเมฆิยะเถระข้อยี่สิบสี่ข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ที่ภูเขาชื่อจาริกาทรงปรารภท่านพระเมฆิยะตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าพันธนังจัปลังจิตตังเป็นต้นพระเมฆิยะถูกวิตกครอบงำเมฆิยสูตรทั้งหมด เชิงอรรถขุททกนิกายอุทานเล่มที่ยี่สิบห้าหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสามบัณฑิตพึงแสดงให้พิสดารเพื่อให้เรื่องแห่งพระเมฆิยะเถระนั้นแจ่มแจ้งก็พระศาสดาตรัสเรียกพระเมฆิยะเถระผู้ไม่สามารถเพื่อประกอบความเพียรในอัมพวันนั้นได้เพราะความที่ท่านถูกวิตกสามอย่างครอบงำมาแล้วตรัสว่าเมฆิยะเธอละทิ้งเราผู้อ้อนวอนอยู่ว่าเมฆิยะเราเป็นผู้ผู้เดียวเธอจงรอคอยจนกว่าภิกษุบางรูปแม้อื่นจะปรากฏดังนี้ในวงเล็บไว้ให้อยู่แต่ผู้เดียวไปอยู่ในวงเล็บชื่อว่าทำกรรมอันหนักยิ่งขึ้นชื่อว่าภิกษุไม่ควรเป็นธรรมชาติในวงเล็บแล่นไปเร็วการยังจิตนั้นให้เป็นไปในอำนาจของตนย่อมควรดังนี้แล้วจึงได้ส่งภาสิทธิพระคาถาสองพระคาถาเหล่านี้ว่าพันธนังจะปลังจิตตังทุรักขังทุนนิวารยังอุชุงกโรติเมธาวีอุสุกาโรวะเตชนัง วาริโชวะทะเลขิตโต โอกโมกตะอุปโต ริผันทะติดังจิตตังมารเทยังปหาตเว ชนผู้มีปัญญาย่อมทำจิตที่ดิ้นรนกลับกลอกอันบุคคลรักษาได้ยากห้ามได้ยากให้ตรงดุจช่างศรดัดลูกศรให้ตรงฉะนั้นจิตนี้ในวงเล็บอันพระโยคาวจรยกขึ้นจากอาลัยคือกามคุณห้าแล้วซัดไปในวิปัสสนากรรมฐานเพื่อละบ่วงมารย่อมดิ้นรนดุจปลาอันพรานเบ็ดยกขึ้นจากในวงเล็บที่อยู่คือน้ำแล้วโยนไปบนบกดิ้นรนอยู่ฉะนั้น แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้น บทว่าพันธนังคือดิ้นรนอยู่ในอารมณ์ทั้งหลายมีรูปเป็นต้นบทว่าจะปลังความว่าไม่ดำรงอยู่ในอารมณ์เดียวได้เหมือนทารกในบ้านผู้ไม่นิ่งอยู่ด้วยอิริยาบถหนึ่งฉะนั้นจึงชื่อว่ากลับกลอกบทว่าจิตตังได้แก่วิญญาณก็วิญญาณนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกว่าจิตเพราะเป็นธรรมชาติวิจิตรด้วยภูมิวัตถุอารมณ์และวิถีจิตมีกิริยาจิตเป็นต้นบทว่าทุรักขังความว่าชื่อว่าอันบุคคลรักษาได้ยากเพราะตั้งไว้ได้ยากในอารมณ์อันเป็นที่สบายอารมณ์หนึ่งนั้นแหลเหมือนโคที่คอยเคี้ยวกินข้าวกล้าในนาอันคับข้างไปด้วยข้าวกล้าฉะนั้นบทว่าทุนนิวารยังความว่าชื่อว่าอันบุคคลห้ามได้ยากเพราะเป็นธรรมชาติที่รักษาได้ยากเพื่อจะห้ามในวงเล็บกัน จิตอยู่ไปอยู่สู่วิสภาคารม สองบทว่าอุสุการโรวะเตชนังความว่านายช่างศรนำเอาท่อนไม้ท่อนหนึ่งมาจากป่าแล้วทำไม่ให้มีเปลือกในวงเล็บปอกเปลือกออกแล้วทาด้วยน้ำข้าวและน้ำมันลนที่กระเบื้องถ่านเพลิงดัดที่ง่ามไม้ทำให้หายคดคือให้ตรงให้เป็นของควรที่จะยิงขนทรายได้ก็แหลครั้นทำแล้วจึงแสดงศิลปะแด่พระราชาและราชมหาอำมาตย์ย่อมได้สักการะและความนับถือเป็นอันมากชื่อฉันใด บุรุษผู้มีปัญญาคือผู้ฉลาดได้แก่ผู้รู้แจ้งก็ฉันนั้นเหมือนกัน ในวงเล็บคือทำจิตนี้อันมีสภาพดิ้นรนเป็นต้นให้หมดเปลือกคือให้ปราศจากกิเลสที่หยาบด้วยอำนาจธุดงค์และการอยู่ในป่าแล้วชโลมด้วยอย่างคือศรัทธาลนด้วยความเพียรอันเป็นทางกายและเป็นไปทางจิต ตัดที่ง่ามไม้ทำให้หายคดคือให้ตรงให้เป็นของควรที่จะยิงขนทรายได้ก็แลครั้นทำแล้วจึงแสดงศิลปะแด่พระราชาและราชมหาอำมาตย์ย่อมได้สักการะและความนับถือเป็นอันมากชื่อฉันใด บุรุษผู้มีปัญญาคือผู้ฉลาดได้แก่ผู้รู้แจ้งก็ฉันนั้นเหมือนกันในวงเล็บคือทำจิตนี้อันมีสภาพดิ้นรนเป็นต้นให้หมดเปลือกคือให้ปราศจากกิเลสที่หยาบด้วยอำนาจธุดงค์และการอยู่ในป่าแล้วฉโลมด้วยยางคือศรัทธา ลนด้วยความเพียรอันเป็นไปทางกายและเป็นไปทางจิตดัดที่งามคือสมถะและวิปัสสนาทำให้ตรงคือมิให้คดได้แก่ให้สิ้นพยศก็แลครั้นทำแล้วพิจารณาสังขารทั้งหลายทำลายกองอวิชชาใหญ่ได้แล้วทำคุณวิเศษนี้คือวิชาสามเชิงอัดวิชาสามคือบุพเพนิวาสานุสติญาณรู้จักระลึกชาติได้หนึ่งจุตูปปาตญาณรู้จักกำหนดจุติและเกิดของสัตว์ทั้งหลายหนึ่งอาสวัคยญาณรู้จักทำอาสวะให้สิ้นไปหนึ่ง อภิญญาหกเชิงอัด พิญญาหกคืออิทธิวิธิแสดงฤทธิ์หนึ่งทิพโสตะหูทิพหนึ่งเจโตปริยญาณรู้จักกำหนดใจผู้อื่นได้หนึ่งบุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติได้หนึ่งทิพยจักขุตาทิพหนึ่งอาสวัคยญาณรู้จักทำอาสวะให้สิ้นไป โลกุตตรธรรมเก้าเชิงอัดโลกุตตรธรรมเก้าคือมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งให้อยู่ในเงื้อมือทีเดียวย่อมได้ความเป็นทักขิไณยบุคคลผู้เลิศ บทว่าวาริโชวะแปลว่าดุจปลาสองบทว่าทะเลขิตโตได้แก่อันพรานเบ็ดซัดไปบนบกด้วยมือเท้าหรือด้วยเครื่องดักมีตาข่ายเป็นต้นอย่างใดอย่างหนึ่งพึงทราบวินิจฉัยในบาทพระคาถาว่า โอกโมกตะอุปโตในวงเล็บดังต่อไปนี้น้ำชื่อว่าโอกะในวงเล็บได้ในคำนี้ว่าภิกษุชาวเมืองปาถามีจีวรชุ่มด้วยน้ำได้มาสู่เมืองสาวัตถีเพื่อประสงค์จะเฝ้าพระศาสดา อัดวินัยปิฎกมหาวรรคภาคสองเล่มห้าหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบหก อาลัยชื่อว่าโอกะในวงเล็บได้ในคำนี้ว่ามุนีอาลัยแล้วไม่ติดที่อยู่เชิงอัดจากสังยุตตนิกายคันธวารวรรค เล่มสิบเจ็ดหน้าสิบสอง แม้คำทั้งสองก็ย่อมได้ในบาทพระคาถานี้ในบทว่าโอกะโมกะโตนี้มีเนื้อความในวงเล็บอย่างนี้ว่าจากที่อยู่คือน้ำคือจากอาลัยกล่าวคือน้ำบทว่าอุปโตแปลว่าอันพรานเบ็ดยกขึ้นแล้วบาทพระคาถาว่าปริผันทติทังจิตตังความว่าจิตนี้คือที่ยินดีแล้วในอาลัยคือกามคุณห้าอันพระโยคาวจรยกขึ้นแล้วจากอาลัย คือกามคุณห้านั้นซัดไปในวิปัสสนากรรมฐานเผาด้วยความเพียรอันเป็นไปทางกายและเป็นไปทางจิตเพื่อละวัฏฏะกล่าวคือบ่วงมารย่อมดิ้นรนคือย่อมไม่อาจตั้งอยู่ในวิปัสสนากรรมฐานนั้นได้เหมือนอย่างปลานั้นอันพรานเบ็ดยกขึ้นจากอาลัยคือน้ำแล้วโยนไปบนบกเมื่อไม่ได้น้ำย่อมดิ้นรนฉะนั้นแม้เมื่อเป็นอย่างนี้บุคคลผู้มีปัญญาไม่ทอดธุระย่อมทำจิตนั้นให้ตรงคือให้ควรแก่การงานโดยในที่กล่าวแล้วนั้นแล อีกนัยยะหนึ่งจิตนี้คือที่ละบ่วงมารคือกิเลสวัฏไม่ได้ตั้งอยู่ย่อมดิ้นรนดุจปลานั้นฉะนั้นเพราะฉะนั้นพระโยคาวจรควรละบ่วงมารเสียคือการละบ่วงมารกล่าวคือกิเลสวัฏอันเป็นเหตุดิ้นรนแห่งจิตนั้นดังนี้แล ในการจบคาถาพระเมฆิยเถระได้ตั้งอยู่ในพระโสดาปัตติผลชนแม้พวกอื่นเป็นอันมากก็ได้เป็นอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นดังนี้แล เรื่องพระเมฆิยเถระจบ คาถาที่สองเรื่องภิกษุรูปใดรูปหนึ่งข้อยี่สิบห้าข้อความเบื้องต้นพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภภิกษุรูปใดรูปหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าทุนนิคหัสสะละหุโนเป็นต้น อุบาสิกาจัดที่อยู่ถวายภิกษุหกสิบรูปได้ยินว่าได้มีบ้านตำบลหนึ่ง ชื่อมาติกคามใกล้เชิงเขาในแว่นแคว้นของพระเจ้าโกศลภายหลังวันหนึ่งภิกษุประมาณหกสิบรูปทูลอาราธนาให้ตรัสบอกพระกรรมฐานจนถึงพระอรหันต์ในสำนักของพระศาสดาแล้วไปสู่บ้านนั้นเข้าไปเพื่อบิณฑบาตลำดับนั้นเจ้าของบ้านนั้น ชื่อมาติกะ ใด มารดาของเจ้าของบ้านนั้นเห็นภิกษุเหล่านั้นแล้วนิมนต์ให้นั่งในเรือนจึงอังคาดด้วยข้าวยาคูและพัดอันมีรสเลิศต่างๆถามว่าพวกท่านประสงค์จะไปณที่ไหนเจ้าค่ะภิกษุเหล่านั้นบอกว่าพวกฉันมีความประสงค์จะไปสู่ที่ตามความผาสุกมหาอุบาสิกา นางทราบว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายชรอยจะแสวงหาสถานที่สำหรับจำพรรษาจึงหมอบลงที่ใกล้เท้าแล้วกล่าวว่าถ้าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจักอยู่ในที่นี้ตลอดสามเดือนนี้ไซ ดิฉันจักรับสรณะสามศีลห้าและทำอุโบสถกรรมภิกษุทั้งหลายปรึกษากันว่าเราทั้งหลายเมื่ออาศัยอุบาสิกานี้ไม่มีความลำบากด้วยภิกษาจักสามารถทำการสลัดออกจากภพได้ดังนี้แล้วจึงรับคำนางได้ชำระวิหารอันเป็นที่อยู่ถวายแก่ภิกษุเหล่านั้นภิกษุหกสิบรูปทำกติกากันภิกษุเหล่านั้นเมื่ออยู่ในที่นั้นวันหนึ่งได้ประชุมกันแล้วตักเตือนกันและกันว่าผู้มีอายุพวกเราไม่ควรประพฤติโดยความประมาทเพราะว่ามหานรกแปดขุมมหานรกแปดขุมเชิงอัดคือหนึ่งสัญชีวะสองกาลสุตะสามสังคาตะสี่โลรุวะห้ามหาโรรุวะหกตาปะเจ็ดมหาตาปะแปดอเวจี มีประตูเปิดในวงเล็บคอยท่าพวกเราเหมือนอย่างเรือนของตนทีเดียวก็แลพวกเราได้เรือนพระกรรมฐานในสำนักของพระพุทธเจ้าผู้ยังทรงพระชนอยู่แล้วจึงมาก็ธรรมดาพระพุทธเจ้าทั้งหลายอันใครๆผู้โอ้อวดแม้เที่ยวไปตามรอยพระบาทก็ไม่สามารถให้ทรงโปรดปรานได้ในวงเล็บแต่บุคคลผู้มีอัธยาศัยเป็นปกติเท่านั้นสามารถให้ทรงโปรดปรานได้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาทเถิดพวกเราไม่ควรยืนไม่ควรนั่งในที่แห่งเดียวกันสองรูปแต่ว่าในการเป็นที่บำรุงพระเถระในเวลาเย็นแลและในการเป็นที่ภิกษาจารย์ในเวลาเช้าเท่านั้นพวกเราจะรวมกันในวงเล็บแต่ในการที่เหลือจะไม่อยู่รวมกันสองรูปก็อีกอย่างหนึ่งแลเมื่อภิกษุผู้ไม่มีความผาสุกมาตีระฆังในท่ามกลางวิหารขึ้นแล้วพวกเราจึงจักมาตามสัญญาแห่งระฆังแล้วทำยาให้แก่ภิกษุนั้น ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดี อนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ ค่ะ